ปดริ้ว หนึ่งห้าศูนย์ พงประพัฒน์บัวลำเลิศ เอเทอร์โบนครปฐม หนึ่งห้าหนึ่ง ครับณัฐวุฒิกลิ่นหอมครับ เม้งสังต้นเชียงราย อู่ช่างออฟคอมมอนเรล
คันแรกออกมาครับหมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งครับนันทวุฒิกลิ่นหอม คันนี้นี่เร็วสุดที่เคยทำมาคือ แปดจุดสอง เมื่อวานนี้ครับวันซ้อมครับวิ่ง แปดจุดสอง โอ้รถคันนี้นี่ไม่มีสติ๊กเกอร์เลยฮะ
เพียว
ติดไม่ทันหรือว่าไม่ง้อ
ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่ง้อสปอนเซอร์
ทุนที่บ้าน
อ๋อโอเค
ท้าย TikTok
<laughs>
ทุกคืนนี้ดู TikTok ทุกคืนนะไม่ดูนอนไม่หลับนะผมอะ
อะไร
เออ สุดท้ายกูว่าซื้อไอ้กระเป๋าเดินทางก็ได้จนได้ คุณเคยเจอสะกดจิตปะ
อะไร
เวลาดู TikTok อะ
ทำไมครับ
คุณผู้ชายค่ะคุณผู้ชายค่ะกระเป๋าค่ะพิเศษกดเลยค่ะตะกร้ามาแล้วค่ะไฟลุกก็จะกดเลยค่ะคุณผู้ชายค่ะคุณผู้ชายค่ะคุณผู้ชายค่ะคุณดูเส้นไหนคะเส้นไหนค่ะเรียบร้อยกูโดนไปแล้วสองพันเจ็ด
<laughs> F ไปแล้ว
ล่าสุดต้องซื้อ
อืม
นวัตกรรมตัวดูดกระจกอ่ะ
อ่า ตัวไอตัวใหม่นะอ่าเออ
เออไอตัวสุญญากาศอ่ะอ่าซื้อละสามร้อยปรากฏซื้อปั๊บแม่งมีคูปองส่วนลดมีคูปองครั้งแรกที่เคยซื้อลดอีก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 เหลือสองร้อยกว่าบาท
อ่า <laughs> ได้ของมายัง
ได้แล้วได้แล้ว
ดีไหม
ตรงปกตรงปกตรงปก
เอาล่ะ
แต่กระเป๋าเดินทางไม่รู้
อืม
เดี๋ยวหลังจากมกรากลับจากญี่ปุ่นจะมารีวิวให้ฟัง
ครับ
ว่าไอ้ที่มันขายกันเยอะๆใน TikTok อะไปญี่ปุ่นแล้วแตกไหม
อ๋อ มาดูครับ เมื่อวานนี้วิ่งอยู่ แปดจุดสอง เวลาในการซ้อม โปร เอฟ ห้า นี่คือเราเอาเข้าหมดเหรอ
ใช่
โอ้โห ให้ทะยานเว้ย
โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับสองไม่เหมือนไม่เข้านะ
อ่า
สองบึ้มเลยเมื่อกี้ บึ้มใหญ่ด้วย
เก้าจุดหนึ่ง โอ้โห ถ้าไม่สะดุดนี่ จะเป็นอย่างไร
โอ้บึ้มใหญ่เลยเมื่อกี้บึ้มน่ากลัวนะฮะ
อืม เม้งซังครับ ต้นเชียงราย อู่ช่างออฟคอมมอนเรล ณัฐวุฒิกลิ่นหอม